โรงเรียนเซกาประกาศตั้งเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 205 หมู่ 7 ตำบลเซกา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ บนพื้นที่ 17 ไร่ 2 งาน คติพจน์ อัตตานังทมยันติบัณฑิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน คำขวัญ เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน เหลืองฟ้า อุดมการณ์ ชาวเหลืองฟ้าเน้นปัญญา นำพาชีวิต พัฒนาจิต คิดสิ่งแวดล้อม พร้อมจริยธรรม สัญลักษณ์โรงเรียนเซกา คบเพลิงบนตำรา มีเปลวเพลิงล้อมรอบ 13 เส้น ใต้ตำรามีห่วง 7 ห่วง และมีชื่อโรงเรียนบนแถบใต้ห่วง หมายถึง ความรุ่งโรจน์ทางการศึกษา โดยอาศัยสื่อนวัตกรรม ความสามัคคีของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน สังคมทุกคนยึดมั่นในคติพจน์ คำขวัญ อุดมการณ์ และวิสัยทัศน์ร่วมกัน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสิรินธรวัลลี เรียกอีกชื่อว่า 32 ปันดง หรือปะดง วิสัยทัศน์โรงเรียน สร้างคนดี มีปัญญา พัฒนาสังคม ด้านบุคลากร ปัจจุบัน โรงเรียนเซกา มีบุคลากรทั้งสิ้น จำนวน 85 คน ผู้บริหารจำนวน 5 คน โดยมีนายคอมฉันนาเมืองรัก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
มีรองผู้อำนวยการ 4 คน ประกอบด้วย นายพิทยา แก้วนาง นายไพรัช กามพร นายวัชระ บุริมาศ และนายอนุกูล เทสาริน
ปัจจุบัน โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,698 คน การเข้าร่วมโครงการต่างๆ 1. โครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โดยจัดกิจกรรมเพื่อเป็นสื่อในการสร้างจิตสำนึก ด้านอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยให้ครู นักเรียน ตลอดจนบุคคลทั่วไป ได้ใกล้ชิดกับพันไม้ เห็นคุณค่าและประโยชน์ ความสวยงาม อันจะก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พันธุ์พืชต่อไป 2. โครงการโรงเรียนในฝัน จัดกิจกรรมปรับวิธีการเรียน เปลี่ยนวิธีการสอน พัฒนาระบบ ICT สร้างครูมืออาชีพ จัดการเรียนการสอนผ่านระบบ ICT โดยมีเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็ง ได้รับการประเมินผ่าน เป็นโรงเรียนต้นแบบ โครงการโรงเรียนในฝัน ในปีการศึกษา 2549 3. โครงการโรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลง ปีพุทธศักราช 2550 4. โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ปีพุทธศักราช 2554 กิจกรรมตามนโยบาย 1. กิจกรรมตามนโยบาย 3D ได้แก่ ด้านประชาธิปไตย โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ในเรื่องประชาธิปไตยในโรงเรียน อันได้แก่ การดำเนินการคัดเลือกคณะกรรมการนักเรียน คัดเลือกสารวัตรนักเรียน กิจกรรมกีฬาภายในโรงเรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรมและความเป็นไทย โรงเรียนจัดให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ มีการอบรมคุณธรรม จริยธรรม โดยนิมนต์พระคุณเจ้าให้ความรู้แก่ผู้เรียน จัดทำโครงการอบรมบวชอุบาสิกาแก้ว บวชสามเณรภาคฤดูร้อน เป็นต้น ด้านภูมิคุ้มกันภัยจากยาเสพติด โรงเรียนได้จัดประชุมคณะครูเพื่อเฝ้าระวังดูแลนักเรียนทุกคนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานผู้ปกครองและชุมชน องค์กรต่างๆ ให้มีความรู้และเข้าใจตรงกัน เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด ตามนโยบาย 5 รั้ว ได้แก่ รั้วครอบครัว รั้วโรงเรียน รั้วชุมชน รั้วสังคม และรั้วชายแดน 2. นโยบายห้องสมุด 3D ดำเนินการดังนี้ D1 หนังสือดี จัดหาหนังสือส่งเสริมสร้างปัญญา ตรงใจผู้อ่าน และถูกต้องไม่มีพิษภัย มีสื่อที่สร้างสรรค์ทันสมัย และบริการอินเทอร์เน็ต D2 บรรยากาศดี เป็นห้องสมุดที่อบอวลด้วยมิตรภาพ สะอาด งามตา มีสง่าราศี ร่มรื่น ปลอดภัย และมีสิ่งแวดล้อมที่ดี D3 บรรณารักษ์ดี เป็นผู้มีอัธยาศัย น้ำใจดี มีจิตบริการ ทำงานระดับมืออาชีพ มีความทันสมัย สร้างกิจกรรมที่หลากหลาย และส่งเสริมการเรียนรู้ 3. นโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับรายการหนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่ภาครัฐให้การสนับสนุน โดยเน้นการมีส่วนร่วมทั้งภาคีสี่ฝ่าย และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมในการพิจารณา ในด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่โรงเรียนจัดขึ้น ประกอบด้วย 1. กิจกรรมวิชาการ จัดโครงการค่ายวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 2. กิจกรรมคุณธรรม ลูกเสือ ยุวกาชาด และผู้บำเพ็ญประโยชน์ จัดโครงการค่ายคุณธรรม กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม 3. ทัศนศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้นอกสถานศึกษา เป็นประจำทุกปี 4. การบริการสารสนเทศ ICT เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ความภาคภูมิใจ กิจกรรมเด่น โครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ได้รับพระราชทานป้าย งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ปีพุทธศักราช 2552 ได้รับโล่เกียรติยศ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก V Star Quality Award ระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2552 และระดับดีเยี่ยม ระดับภาค ปีพุทธศักราช 2553 โครงการธนาคารโรงเรียน โดยการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน โครงการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค ได้รับโล่เกียรติยศโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมคุ้มครองผู้บริโภค จากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ปีพุทธศักราช 2550 โครงการพัฒนาห้องสมุด 3D โรงเรียนมาตรฐานสากล มุ่งสร้างคุณภาพ ด้านผู้เรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ และโรงเรียนคุณภาพ โดยนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาบูรณาการในการพัฒนา สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล